ไม่เปิดโลกไม่เปลี่ยนกล้าเปิดโลกของคุณจะเปลี่ยนไปนะครับสวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับสวัสดี FC จากสปป.ลาวด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมหินวินนิ่งเช่นเดิมครับวันนี้มีบอลรักมีบอลชอบมาฝากทุกคนเหมือนเดิมครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นคู่ไหนสนามไหนเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังเนี่ยขอฝากครอบครัวของเราด้วยแล้วกันนะครับครอบครัวของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากมายหลายคนนะครับคอยพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลและแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลอยู่แล้วนะครับนอกเหนือกว่านั้นนะครับในครอบครัวของเราเนี่ยยังมีทีมงานบอลคุณภาพและก็อินฟูบอลชั้นนำระดับประเทศได้คอยคัดสรรตัวเน้นตัวการันตีไว้ให้ทุกคนอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นลีกเล็กลีกใหญ่มีครบจบที่นี่ที่เดียวนะครับใครสนใจนะครับปัดขวาครับแล้วอ่านคำบรรยายใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยผมจะพิมพ์คำบรรยายนะครับไว้อย่างละเอียดอยู่แล้วหากสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนนะครับเพื่อนๆและทักข้อความมาถามกันก็ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับเข้ามาฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาสัมผัสกันดูจริงๆนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยแล้วกันนะครับวันนี้ครับนิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางฝั่งของอิปสวิชนะครับคู่นี้ถ้าหากว่าถามถึงผลงานครับว่าทีมไหนมีผลงานที่ดีกว่ากันก็ต้องยกให้กับทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลเลยครับเวลานี้เนาะส่วนทางฝั่งของอิปสวิชครับผลงานไม่ค่อยดีเอาซะเลยล่าสุดนะครับโดนอาร์เซนอลถล่มไปถึง4ตุงครับวันนี้นะครับในเรื่องของ HDK เชิงลึกที่เปิดมาให้ทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยมองดูแล้วแอบแรงเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่กล้าขัดไม่กล้าสวนจริงๆนะครับเพราะว่าในเรื่องของแนวรุกครับทีเด็ดที่ขาดเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับทางฝั่งของนิวคาสเซิลครับมีทั้งอีซักนะครับฮาวิบานจาคอบเมอร์ฟี่เนี่ยซึ่ง3ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เรียกได้ว่าชั่วโมงนี้นะครับผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำนะครับและยิ่งเป็นเกมที่พวกเขาได้เล่นในบ้านโอ้โห มีกองเชียร์คอยหนุนหลังแบบนี้นะครับมองดูแล้วยังไงอิปสวิชก็ไม่น่าที่จะรอดกลับไปครับเลือกเชียร์ทางฝั่งของนิวคาสเซิลครับวันนี้ถ้าหากว่าลูกแรกมาไวมีไหลอย่างแน่นอนครับเรามาไปต่อกันที่คู่ที่2ได้เลยนะครับเซาท์แฮมป์ตันครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของฟูแล่มครับคู่นี้เนี่ยอยากให้ไปโฟกัสทางฝั่งของทีมเยือนอย่างฟูแล่มจะดีกว่านะครับเซาท์แฮมป์ตันเวลานี้เองนะครับในเรื่องของกำลังใจในเรื่องของขวัญและกำลังใจเนี่ยหมดหายไปจากพวกเขาแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าการันตีในการตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็น่าจะเล่นให้ครบเกมเล่นให้รอจบฤดูกาลเท่านั้นแหละครับซึ่งนะครับฟูแล่มเองนะครับถึงแม้ว่าจะมีผลงานในช่วงหลังๆไม่ดีก็ตามนะครับแต่ในเรื่องของระบบทีมในเรื่องของการเข้าทำที่เด็ดที่ขาดเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเหมือนกันนะครับวันนี้เงื่อนไขนะครับเปิดมาก็สมเหตุสมผลนะครับมองดูแล้วก็น่าจับต้องเหลือเกินนะครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของฟูแล่มจะดีกว่านะครับและสำหรับคู่สุดท้ายนะครับวูฟวันนี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้เนี่ยไม่ต้องคิดไม่ต้องวิเคราะห์เพราะว่าคิดเพราะวิเคราะห์มาให้แล้วนะครับ อยากให้ไปเลือกเชียร์ทางฝั่งของวูฟจะดีกว่านะครับผลงานในช่วงหลังๆเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับเทียบกันกับเลสเตอร์ซิตี้ครับเวลานี้เนี่ยผลงานหลุดลอยออกทะเลไปไกลเลยนะครับเรียกได้ว่าเกมรับละหลวมเกมลุกไม่มีอะไรเลยนะครับในเรื่องของเงื่อนไขวันนี้ก็มองดูแล้วเปิดมาสมเหตุสมผลเหมือนกันนะครับมีการปรับไหลขึ้นด้วยนะครับกระแสมาแบบนี้ก็ไม่กล้าขัดไม่กล้าสวนจริงๆครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างวูฟจะดีกว่านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ3ตัวที่ให้เอาไปแยกเน้นจัดหนักถูกอกถูกใจบ้างไหมถ้าถูกอกถูกใจเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของหินวินนิ่งครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ